สนับสนุนโดยบัตร บี First Smart Rabbit Chelsea จากธนาคารกรุงเทพ กลับมาแล้วจ้า นี่เจอกับน้องใบตองโอ้โหเต้นตั้งแต่ตอนเบรกยังไม่หยุดเลยนะเนี่ย
เต้นชดเชยสิ่งที่หายไปช่วงที่แล้ว
อ๋อเหรอชดเชยกับคุณผู้ชมพอแล้ว
ค่ะ
ได้เวลากลับมาอ่านข่าวนะครับนี่ประมาณสักบ่ายสามสิบสี่ สิบห้านาทีโดยประมาณยังเจอกับเราแบบนี้สดๆนะเจอกันแบบนี้ไม่ใช่ว่าเป็นธงเป็นเทปนะ
อืม ไม่
บางคนบอกว่าเฮ้ยนี่เทปหรือเปล่านี่สดจริงๆอ้าวอีกอย่างหนึ่งก็คือเช็คได้กับเหงือกใบตอง
คุณลองส่งไลน์มาดูสิ ค่ะ โอ้โฮสดมาก
ยังสด แดงไหม
อืม
ไม่แดง
<chuckles>
เอาคุณผู้ชมวันนี้
คนไม่ใช่ปลา
วันนี้ไลน์มาไลน์มาพูดคุยกัน
ค่ะ ถูกต้องวันนี้
เรื่องของอะไรดีวันนี้
ไลน์มาอยากกินอะไรดีเย็นนี้ส่งไลน์มาบอกกันหน่อยแนะนำสถานที่กินกันหน่อยนะจ๊ะ
อ่า ครับหลายๆคนก็ส่งกันมาแล้วล่ะ
อืม
อ่าเรา
เย็นนี้ทานต้มยำ
เอาไปต้ม
เอาลอตเตอรี่ไปใส่ในต้มยำแล้วก็ทาน
เออต้มสลากกินแบ่งรัฐบาลเหรอไม่เอา
คุณต้นคุณต้น ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่อร่อยเคยกินแล้ว
พอแล้ว พอ พอแล้ว
<chuckles>
เอาล่ะคุณผู้ชมช่วงแรกแบบนี้เข้าสู่ช่วงของเทศกาลฟุตบอลโลก
ค่ะ ใช่
สีสันนี่มันมีอยู่ทั่วโลกจริงๆประเทศไทยนี่ก็เหมือนกันนะครับหลายๆชาติก็เอาพวกทรงพวกสัตว์ในสวนสัตว์เนี่ยมาทำนายทายผลฟุตบอลโลกในแต่ละคู่
ถูกต้อง ค่ะ อืม เหมือนเป็นธรรมเนียมอ่ะเล่นกันสนุกสนุก
เป็นธรรมเนียมเป็นธรรมเนียมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะให้ดูเป็นธรรมเนียมเป็นสีสันสนุกสนุกบ้างบ้านเราก็มีแต่ว่าเป็นตัวอะไรไปดูกันครับไปที่หมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทย
ค่ะ รู้แล้วให้คุณชนะทำนาย
ก็จะเจอ ก็จะไม่ใช่
ฮะ
ผมไม่ได้ทำนาย
อ้าว
ให้ควายกระบือหรือว่าบัฟฟาโลนี่แหละทำนาย
อ๋อเจ้าทุย
นี่แล้วไปเจอกับเจ้าทุยชื่อดังที่นี่นะครับที่จังหวัดสุพรรณบุรีเขาบอกว่ามีแฟนบอลเนี่ยนะนำพวงมาลัยแล้วก็หญ้าสดมาให้เจ้าโพทองควายซุปเปอร์สตาร์ที่นี่ของหมู่บ้านอนุรักษ์กินกันแบบจุใจเพื่อเป็นการให้รางวัลหลังจากที่มีข่าวมาว่าเจ้าโพทองเนี่ยทายผลคู่เปิดสนามถูกต้องแม่นเป๊ะ
ค่ะ เอาเหรอ
คู่เปิดสนามเนี่ยนะเป็นการเจอกันของรัสเซีย
ระหว่างอืม
กับซาอุดิอาระเบีย
เป็นยังไง
เขาบอกว่าเจ้าควายโพทอง
ค่ะ
กินหญ้าที่มีธงชาติของรัสเซียเข้าไป
อืม
ก็เลยบอกว่าถูกแบบนั้นพอมันดังมาปั๊บอ่ะวันต่อมา
อืม ทายอีก
โพทองโพทองทายหน่อยทายหน่อยเป็นไงอ่ะทีนี้ไปในคู่ต่อไปเขาก็ให้ทายอีกคู่นี้อียิปต์กับอุรุกวัย
อีกคู่นึง ค่ะ
เจ้าโพทองเลือกกินหญ้าธงชาติอียิปต์ปั๊บ
ปรากฏว่า
เรียบร้อย อียิปต์แพ้ครับ
<chuckles>
โดนอุรุกวัยยิงช่วงท้าย
คุณจำผิดหรือเปล่าถ้ากินอันไหนอันนั้นแพ้ไง
จำ <laughs> เหรอ
เออ
ไม่ใช่กินธงชาติไหนนะเขาก็บอกว่าสัตว์ตัวนั้นก็เลือกว่าธงชาตินั้นชาตินั้นจะชนะ
เอา
เออ
น้องควายเขาอาจจะสับสน
<laughs> ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวลองดูอีกคู่หนึ่งเขาบอกก็มีอีกคู่โมร็อกโกกับอิหร่าน
ค่ะ อ่า
เจ้าโพทองก็กินหญ้าที่เป็นธงชาติโมร็อกโก
ปรากฏว่า <chuckles> ถูก
ป้าบ เรียบร้อยครับเพราะว่า โมร็อกโกยิงเข้าประตูตัวเองแพ้ครับ
<chuckles>
ส่วนอีกคู่หนึ่งเขาบอกว่าเป็นคู่บิ๊กแมตช์ในวันที่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังกล้าอีกคู่หนึ่งเหรอ
ยังมี มีอีกคู่หนึ่งคู่บิ๊กแมตช์ด้วยโปรตุเกสกับสเปน
อะ
ผลปรากฏว่าเจ้าควายโพทองเลือกธงชาติสเปน
อ๋อ เอาแล้ว
เสมอ
<chuckles> เอาอย่างนี้
คู่นี้สเปนเกือบชนะแล้ว
เอางี้ไม่ต้องทายละพอ
เนี่ยมันเป็นสีสันที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยไม่ใช่ว่าเจ้าควายโพทองมันแม่นหรือไม่แม่นแต่กำลังจะบอกว่าคนเราบางทีก็ไปอุปโลกคิดเอาเอง
เออสนุกสนุก ค่ะ ใช่
ก็เอามาเป็นสีสันแบบนี้
<chuckles> สนุกดีตลกดี
อ่ะ แล้วยิ่งเรื่องของการพนันอันนี้ผมย้ำแล้วกันอย่าไปเล่นเลยคุณผู้ชมครับมีแต่เสียกับเสีย
ค่ะ อืม
แล้วเรื่องของเจ้าควายโพทองอีกอย่างหนึ่งที่จะเล่าให้ฟังคือมันเป็นควายที่มีลักษณะเด่นนะครับหน้าผากขาวมีหางขาวดอกแล้วก็ข้อเท้าด่างใต้คางขาว
อ๋อนี่ไงนี่ไง อืม ค่ะ
เท้าขาวขุนนางตรงกับตำราโบราณที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าพญาควาย
อืม นี่
นี่ให้ความรู้กันหน่อย
ถูกต้องเขาเขาสวยนะ
ใช่
ดูสิคุณ
เอา ส่วนใครที่อยากจะทายผลฟุตบอลโลก
ค่ะไม่ไม่ต้องให้ควายทายแล้ว <chuckles>
แบบถูกกฎหมาย ไม่ต้องไปถามเจ้าเจ้าไอ้โพทองตัวนี้
ทำยังไง
เขียนเอง
อืม
ทายเองกันเลยครับ
ทางไหนทางไหน
ว่าใครจะเป็นแชมป์
อืม
นี่ทางไปรษณียบัตรนะครับกับทางไทยรัฐของเรานี่แหละติดตาม้ได้กติกาทาง
เย
ดับเบิลยู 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 ดอท Thairath ดอท ซีโอ ดอท ที เอช ปีนี้เขาแจกสองช่องทางคือทางเว็บไซต์
ค่ะ
กับอีกหนึ่งช่องทางก็คือไปรษณียบัตรที่คุณผู้ชมนั้นคุ้นกันอยู่แล้ว
คุ้นเคยกันดีเราทำแบบนี้เป็นประจำ
อืม ครับ
นะคะแล้วกองไปรษณียบัตรนี่คือใหญ่มากเยอะมากอยากทายแบบถูกกฎหมายส่งกันมาเยอะๆเลยแล้วกันนะอ่ะเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อแต่อย่างที่คุณชนะบอกแหละพอเข้าสู่ช่วงเทศกาลฟุตบอลโลกแบบนี้การพนันมันก็มาเยอะใช่ไหม
อื้อเลย มาเยอะมาก อืม ครับ ครับ ใช่ ถูกต้อง
หน่วยงานหลายภาคส่วนเขาก็รณรงค์เรื่องต่อต้านการเล่นการพนันฟุตบอลนะคะแต่ว่ามีอยู่หนึ่งที่ที่มีไอเดียในการรณรงค์แบบเก๋ไก๋มากจะเป็นไงไปดูกัน
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Jurassic World
<laughs> แล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับการพนัน <laughs> เอาเล่ามาเล่ามา
เอาเดี๋ยวเล่าให้ฟัง คือเห็นภาพนี้หลายๆคนอาจจะสับสนว่ามันเป็นงานแถลงข่าวเปิดตัวหนังหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
มันไม่ใช่ค่ะมันเป็นแบบบรรยากาศของการจัดงานรณรงค์ต่อต้านการเล่นพนันฟุตบอลซึ่งก็มีคุณตำรวจสภ.สะเดาเนี่ยนะคะเป็นโต้โผในการจัดงาน
ครับ อืม
งานนี้ก็ได้ท่านผู้กำกับค่ะพันตำรวจเอกสวัสดิ์ศรีแสนยงแล้วก็ท่านรองผู้กำกับพันตำรวจโทถาวรผลกล่านะคะจากสภ.สะเดาพร้อมกับตำรวจสายตรวจและอาสาสมัครตำรวจชุมชนนำหุ่นไดโนเสาร์เดินได้และก็หุ่นทรานส์ฟอร์เมอร์นี
ครับ โอ้เหรอ สอง่เรื่องดังเลยนะ
สองเรื่องเดินแจกใบปลิวต่อต้านการเล่นพนันฟุตบอลในเขตเทศบาลตำบลสำนักขามบ้านไทยจังโหลนนะคะในช่วงเทศกาลฟุตบอลโลกที่กำลังดังอยู่ตอนนี้แหละ
อืม
โดยมีเด็กๆมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากให้ความสนใจคุณดูสิ
ครับ
เด็กๆสนใจกันมากเลยสนใจไดโนเสาร์นะไม่ใช่เรื่องต่อต้านฟุตบอลโลก
นั่นน่ะสิ <laughs> เด็กก็ชอบยิ่ง Transformer เนี่ยยิ่งชอบ
ชอบ เห็นไหมไปถ่ายรูปกันเยอะแยะเลยมาขอเซลฟี่กันด้วยสนุกสนานเลยนะคะ
ครับ
ซึ่งทางท่านผู้กำกับเนี่ยก็เปิดเผยว่าไอเดียที่นำหุ่นไดโนเสาร์มาช่วยรณรงค์การพนันฟุตบอลโลกแบบนี้ก็เพราะว่าบ้านไทยจังโหลเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีชาวมาเลเซียเดินทางมาเที่ยวแล้วก็มาชมฟุตบอล
อืม ครับ
รวมทั้งกลุ่มวัยรุ่นคนไทยที่เที่ยวชมฟุตบอลตามร้านต่างๆก็มีเป็นจำนวนมากด้วยคิดว่าการใช้หุ่นยนต์ใช้เจ้าไดโนเสาร์แบบนี้น่าจะดึงดูดให้คนสนใจแล้วก็รับฟังการรณรงค์ได้มากขึ้นจึงไปขออนุญาตเจ้าของบริษัทลิขสิทธิ์เพื่อใช้ในการสื่อสารเห็นไหมถูกกฎหมายนะ
ครับ อื ม
ขอลิขสิทธิ์มาเรียบร้อยแล้วนะคะนับว่าเป็นไอเดียแบบเก๋ๆแล้วกันนะบรรเจิดเลิศสแมนแตนเขาบอกแบบนี้ต้องชื่นชมนะคะแล้วก็ขอย้ำเช่นกันว่าดูฟุตบอลเนี่ยดูกันสนุกสนานขำๆแต่อย่าถลำไปเล่นการพนันเลยนะจ๊ะ
ครับ ครับ
มันไม่ด
เออถูกต้องถูกต้อง
ี
เนี่ยแหละนะครับเรื่องของการพนันนะอย่าไปลงไปเล่นมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งอันนี้ผมย้ำนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าผู้ปกครองนะไม่ดูแลเด็กๆน้องๆหนูๆให้ดีไปเล่นการพนันแล้วโดนจับมามีความผิดเฮ้ยเขาเอาผิดถึงผู้ปกครองนะ
อืม ใช่ อืม ค่ะ ถูกต้องเพราะว่าเป็นเยาวชนไงเอออยู่ที่ผู้ปกครองไม่ดูแลแล้วเดี๋ยวนี้นะเขามีการตรวจสอบว่ามีเด็กที่ติดการพนันแบบนี้
กฎหมายสมัยนี้เนี่ยใช่ อืม
เยอะแล้วมีอายุต่ำมากถึงหกขวบนะคุณ
โอ้ อะฟังแบบนี้นะครับต้องดูแลกันให้ดีเนาะดูบอลดูสนุกกันไปแต่อย่าไปเล่นการพนันอันนี้ไม่ดีจำนะครับแต่ที่ว่าดีแน่ๆคือในช่วงของตลอดกิน
เป็นเรื่องอันตราย ใช่ค่ะ โอ้โหดีของคุณคนเดียวอ่ะ ดีอะไรอ่ะ
อยากจะพาไปดูอยากจะพาไปกินอืมให้ดูเป็นน้ำจิ้มก่อนรู้ว่าร้านนี้อร่อย
อืมพาไปดู อืม อ่าได้ได้ได้
พาไปที่ไหนนี่จังหวัดนี้เลยนครนายกนี
แหม่ <laughs> ค่ะ
ท่าทางคุณได้นะ <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวพาไปที่นี่นะครับนครนายกไปอิ่มอร่อยกันร้านนี้เหมาะมากที่จะต้องตระเวนไปกินติดตามได้ในช่วงของตลอดกิน
ตลอดกิน
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power ตลอดกินวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่รังสิตคลองสิบนะครับมาที่ร้านนี้จันเดอะคาเฟ่บายครัวคุณก้อยนะครับมาร้านนี้ทำไมถึงต้องมาร้านนี้เขาบอกว่าร้านเด็ดแล้วก็ที่สำคัญบรรยากาศภายในร้านนั้นสวยงามเลยทีเดียวน่านั่งเป็นอย่างมากแล้วก็อาหารที่นี่นะครับโอ้โหเป็นอาหารคลีนผักของเขาเนี่ยปลูกเองเป็นผักปลอดสารพิษไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนแล้วมาวันนี้มาพร้อมกับรถคู่ใจของผมเหมือนเดิมนะครับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ไม่รอช้าเดี๋ยวบุกเข้าไปถึงในครัวกันเลยครับ คุณผู้ชมครับมาชิมอย่างเดียวไม่พอเดี๋ยวผมพาบุกตะลุยเข้าไปถึงในครัวเลยดีกว่านะอยู่ตรงนี้พอดีครับเป็นทั้งเชฟใหญ่แล้วก็เป็นเจ้าของร้านด้วย สวัสดีครับพี่นิทานเจ้าของร้านแล้วก็เชฟใหญ่ที่นี่จันเดอร์คาเฟ่ครับ โอ้โหวางเรียงรายเพียบเลยแต่ก่อนที่จะไปชิมกันอยากรู้ที่มาที่ไปของร้านนะร้านเนี่ยชื่อว่าร้านอะไรนะ
จันเดอคาเฟ่ by ครัวคุณก้อยจันก็คือชื่อแม่ครับผมแต่ว่า
อ๋อ
by ครัวคุณก้อยก็คือชื่อของร้านของพี่สาวพี่ก้อยพรพิมลครับผม
อ๋อพี่ก้อยพรพิมลรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับในยุคหนึ่งนี่เป็นนักร้องชื่อดังเลยล่ะ
ครับผม ครับผม
สไตล์ร้านอาหารของเราโอ้โหเห็นบอกว่าเป็นอาหารไทยรสจัดจ้าน
จริงๆแล้วก็เป็นอาหารที่คนไทยรู้จักทั่วๆไปฝรั่งเราจะเรียกว่าเป็น street food
ครับ
แต่เราต้องการให้เป็น street to star ก็คือทำให้มันดีขึ้นแล้วก็อยู่ใน star place อย่างนี้
อ๋อ เห็นบอกว่าผักทุกอย่างเป็นผักออร์แกนิกของเราก็ปลูกเองด้วย
เราต้องการให้มันเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพ
ครับ
ไม่มีสารพิษเรากินได้ลูกค้าต้องกินได้เหมือนกัน
อืม อ๋อเรียกได้ว่ามาตรฐานเดียวกันเลยนะอยากจะให้พี่นิทานช่วยแนะนำหน่อยแล้วกันนี่คือเมนูที่ชื่อว่า
ปลาแซลมอนย่างกับใบชะพลูครับ
ทานคล้ายๆเมี่ยง
ใช่ครับเป็นกินของทานเล่นครับ
นี่คือเมนูอะไรฮะเนี่ย
ส้มตำไทยญี่ปุ่นครับ
ส้มตำไทยญี่ปุ่นไม่มีดินแดงนะ
ไม่มีครับ
<laughs> ทำไมถึงออกมาเป็นแบบนี้ครับ
ก็เป็นปลาแซลมอนก็เป็นปลาทุกคนก็เรียกว่าปลามาของญี่ปุ่นอยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วก็ มะละกอส้มตำไทย
ครับครับ
ก็เป็นส้มตำไทยญี่ปุ่น
อ่าน่าสนใจมากเดี๋ยวจะได้ชิมกันนะครับส่วนที่วางอยู่นี้ชื่อว่าเมนูอะไรนะฮะ
ครับ มาห่อครับเป็นอาหารไทยโบราณครับ
ครับ
เขาจะเสิร์ฟกับสับปะรด
อ๋อ
เมนูต่อไปก็จะเป็นก็
พี่นิทานทอดจนปลาเป็นแบบนี้ได้นี่ไม่ธรรมดานะ
ก็เลยมีตั้งชื่อว่าเป็นปลาตัวตั้งครับ basic มันก็คือปลาทอดน้ำปลาที่เราคนไทยรู้จัก
อ๋อ
แล้วก็ผมก็เลยจับมันนอนอยู่ก็มาตั้งขึ้น
ครับ
เพื่อเป็น presentation
เออเออเออ
ก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้ครับ
เครื่องเคียงของเรามีสี่อย่างอะไรบ้างครับ
อ่ามันก็จะมียำมะม่วง
ครับ
ยำมะเขือ
อืม
ยำส้มโอ
ครับ
แล้วก็มะเขือผัด
พี่นิทานครับเมนูนี้เห็นบอกว่าเป็นเมนูเพื่อสุขภาพ
แกงจืดของเราเนี่ยพิเศษคือผักเขาเรียกว่าผักมิซูน่าต้นกำเนิดอยู่ที่อเมริกา
ครับแล้วก็ข้ามมาสู่เมนูนี้อันนี้น่าสนใจจริงๆ
อ่า อันนี้เมนูปูปลาปีครับปูนิ่มแล้วก็ปลาก็คือน้ำปลาชั้นดีคนไทยจะชอบกินกะหล่ำปีฉาน้ำปลา
ครับ
ผมก็เลยจับมารวมกัน
อ๋อ
ก็เลยเป็นปูปลาปลีครับ
เอาละชิมครบทุกเมนูแล้วพี่นิทานบอกเลยอร่อยหมดทุกอย่างแต่ที่ทานแล้วมันติดใจจริงๆเลยนะนี่โอ้โหแกงจืดของพี่เนี่ยนะที่ใส่ใบมิซูน่าลงไปใช่ไหมรสชาติมันกลมกล่อม
ขอบคุณครับ ตัวไหนครับ ใช่ครับ
ผักมิซูน่าที่พี่นิทานบอกไอ้มันกรอบจริงมันกรอบแล้วก็มันไม่ได้เหม็นเขียวกรอบอร่อยส่วนอีกหนึ่งเมนูนะครับปลาตัวตั้งของพี่ตอนนี้นอนแล้วนะ
ครับ นอนละนอนละนอนละ
<laughs> ที่ทีเด็ดจริงๆที่ผมชอบก็คือนี่เลยเครื่องเคียงทั้งสี่อย่างโอ้โหพี่ทำออกมาได้สุดยอดเลยนะจุดสังเกตของร้าน location ของเราอยู่ตรงไหนฮะ
ถนนรังสิตนครนายก
อืม
อยู่ที่คลองสิบพอลงสะพานคลองสิบมาปุ๊บห่างประมาณสักร้อยเมตรเตรียมชิดซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้ายไว้ครับ
ถ้าหากว่ากลัวว่าจะมาไม่ถูกจริงๆนะเอางี้แล้วกันโทรศัพท์มาก็ได้ถูกไหมฮะ
ครับผมเบอร์ ศูนย์หกหนึ่งสี่หนึ่งเก้าห้าหกหนึ่งห้านะครับ
เอาล่ะแล้วก็ในสัปดาห์หน้าเดี๋ยวจะไปเจอกับร้านอะไรนั้นติดตามกันให้ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะพาไปอิ่มอร่อยพร้อมกับรถคู่ใจของผม Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ส่วนช่วงนี้ต้องขอขอบคุณพี่นิทานมากนะครับขอบคุณมากครับอาหารอร่อยจริงๆวันนี้เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอย่าลืมมาให้ได้นะครับ
ครับขอบคุณครับ
ก็เชื่อนะว่าอร่อยคุณชนะ
ทำไม
ดูจากแก้มคุณแล้ว ตุ๋ยขึ้นทุกวันทุกวัน
<laughs>
ฮะ
กินเนี่ยนะเพื่อคุณผู้ชมล้วนๆเลย
อร่อยเนาะ เออ แต่อันนี้มันก็ดีไงมีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยแต่ละเมนูนะคะมีคุณผู้ชมส่งมาคุณโสภาคใช่ไหมบอกว่าร้านครัวคุณก้อยคุณก้อยเนี่ยอยู่ใกล้ๆบ้านเลยขึ้นไปอีกนิดนึงเอง
ใช่ คุณโสภาค นะ อืม อ่ะก็ลองไปชิมกันได้นะครับร้านนี้เราไปกินมาแล้วรับรองว่าอร่อยเพราะฉะนั้นคุณผู้ชม
ค่ะ
รออะไรล่ะไปลองทานดู
อย่าใช้คำว่าเรา นะคะ
<laughs> ผมไปทานมาแล้วแล้วกัน
ค่ะ
แหม <laughs> ครับ
สบายใจแล้วเอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้พาไปเข้าวัดกันหน่อยจิตใจจะได้ร่มเย็นกันนิดหนึ่งวัดเนี่ยแต่ละที่เขาก็จะมีไอเดียในการประดับประดาตกแต่งโบสถ์ตกแต่งวิหารให้มันมีความวิจิตรสวยงามเป็นไอเดียของเขาแต่ว่าวัดแห่งหนึ่งที่จะพาไปเนี่ยเขาประดับประดาโบสถ์เป็นลายธงชาติไทยสวยงามมากค่ะ
ดีฮะ ครับ
ไปกันเลยคุณเห็นไหมไกลๆยังมองเห็นเลย
นี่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 โอ้โหชัดเลยชัดเลย
เห็นไหม ชัดเลยมันเป็นความแปลกตาค่ะนี่คือโบสถ์ที่มีหลังคาเป็นสีธงชาติไทยนะคะเรียกได้ว่าเด่นเป็นสง่ามาแต่ไกลเลยสำหรับโบสถ์ที่วัดควนอินทนินงาม
ครับ
ตั้งอยู่ริมถนนสายตรังย่านตาขาวอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังมีความกว้างประมาณสามสิบเมตรแล้วก็ยาวประมาณร้อยเมตรนะคะความสูงสองชั้นก่อสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปัจจุบันยังไม่แล้วเสร็จดีค่ะภายในนะคะมีพระประธานปางสะดุ้งมารองค์ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ซึ่งทำจากนิลสีดำจำนวนสามสิบตันความสูงแปดเมตรหน้าตักกว้างห้าเมตรดวงตาของพระประธานองค์นี้นะคะทำด้วยนิลสีดำขนาดใหญ่รวมสองก้อนด้วยกันซึ่งท่านเจ้าอาวาสก็ได้กล่าวว่าที่สร้างทั้งหมดนี้ก็หวังจะให้สะดุดตานักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนที่ใช้เส้นทางสายตรังย่านตาขาวให้แวะเข้ามาบันทึกภาพเข้ามากราบไหว้พระประธานหรือว่ามาสนทนาธรรมตามโอกาสต่างๆนั่นเอง
ครับ
นอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้ประชาชนที่มีต้นไม้ทุกชนิดนะคะ
อืม
มีแล้วไม่สามารถดูแลรักษาได้
อ๋อเหรอ
ให้นำมาบริจาคกับทางวัดเพื่อที่ทางวัดเนี่ยจะนำไปตกแต่งเป็นสวนยอมใครสนใจร่วมทำบุญหรืออยากจะบริจาคต้นไม้ก็ติดต่อได้เลยหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนะจ๊ะ
อ๋อ โอ้ มีต้นมงต้นไม้แล้วดูแลไม่ได้แล้วก็เอามาบริจาควัดสิครับ
ใช่ค่ะ อืม ใช่สวยงามแปลกตาดีเหมือนกันนะคุณนะ
หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วนะโทรไปสอบถามข้อมูลได้ด้วยหรือว่าจะโทรไปสอบถามว่าอยู่ตรงไหนจะไปกราบไหว้บูชาไปเข้าวงเข้าวัดก็ได้เหมือนกัน
อืม ค่ะ ถูกต้องไปได้มีต้นไม้ดูแลไม่ได้แต่ถ้ารักแท้ต้องดูแลให้ได้
<laughs>
<laughs> ฮะ
สุดยอด
สะดุ้งเหรอ <laughs>
<laughs> คุณฝากไปถึงใครหรือเปล่า
เปล่า
เออเนอะงั้นผมก็ปล่อยผ่านนะ
เออบาย <laughs>
<laughs> เอาคุณผู้ชมครับ
โอ้โห
ไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวของดีเหมือนกันผลมงผลไม้
ค่ะ อืมดี
ทุเรียนเนี่ยบอกว่าเลยว่าช่วงนี้กำลังมาโดยเฉพาะทุเรียนเมืองนนท์นี่ของดี
โอ้โห ใช่ของดังของดีเขา
อ่ะแต่ว่านอกเหนือจากทุเรียนเมืองนนท์ที่ว่าดีแล้วอีกหนึ่งอย่างที่เมืองนนท์ที่เขาขึ้นชื่อก็คือกระท้อนเชื่อไหมล่ะ
กระท้อนเหรอ
กระท้อนเดี๋ยวพาไปดู
ของดีเหรอ
กระท้อนพันธุ์นี้เคยทานกันไหม
กระท้อนเมืองนนท์เหรอ
ใช่
ไม่เคยอ่ะ
ไปลองทานดูครับกระท้อนเมืองนนท์ที่ขึ้นชื่อรือชามากว่าร้อยปีนะเขาบอกแบบนั้นกระท้อนแห่งนี้เขาบอกว่ามาจากสองแหล่งคือกระท้อนบ้านกลางและกระท้อนจากตำบลบางขุนกองอำเภอบางกรวยที่สืบสานการปลูกกระท้อนกันมาอย่างยาวนานหลายชั่วอายุคนเช่นเดียวกับที่นี่ที่สวนหอสิริพันธ์แห่งนี้เป็นหนึ่งในเกษตรกรที่ไม่ยอมแพ้
อืม ค่ะ อืม
สืบสานการปลูกกระท้อนต่อมาจากบรรพบุรุษเช่นกัน
ค่ะ
งานนี้ครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีบุกไปเยี่ยมเยือนถึงที่เลยนะครับแล้วก็เล่าให้ฟังถึงแนวทางในการผลักดันให้กระท้อนเมืองนนท์เนี่ยไปไกลยิ่งกว่าเดิมไปลองฟังเสียงดูครับ
อืม
กระท้อนของนนทบุรีก็คล้ายๆกับทุเรียนนะครับก็คือมีชาวสวนที่ปลูกเนี่ยเหลือน้อยลงนะครับเหลือน้อยลงเนื่องจากว่าข้อจำกัดทั้งเรื่องของ ทายาทเกษตรกรนะครับที่สนใจเรื่องนี้ก็เหลือน้อยลงอุทกภัยเมื่อปีสามสิบแปดปีห้าสิบสี่เนี่ยก็ทำให้เกษตรกรเนี่ยสิ้นเนื้อประดาตัวไปจำนวนมากนะครับ แต่ว่ากระท้อนบางกลางเนี่ยนะครับของนนทบุรีเนี่ยก็มีผู้คนที่ยังรำลึกถึงตลอดแล้วก็มีอย่างเช่นคุณศรีพันธ์เนี่ยก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ยังรักในกระท้อนบางกลางก็ฟื้นฟูขึ้นมานะครับโดยวิธีการปลูกแบบดั้งเดิมแต่อาศัยความรู้สมัยใหม่มาช่วยการจัดการด้วยคิดว่าแนวทางของนนทบุรีในการส่งเสริมเนี่ยเราจะส่งเสริมในเรื่องการปลูกผลไม้ จำนวนน้อยนะครับผลผลิตได้มีคุณภาพและได้ราคาสูง
อ่ะได้ยินท่านผู้ว่ายืนยันแบบนี้แล้วก็ชื่นใจแทนเกษตรกรนะ
โอ้โห นี่นี่คุณ กระท้อนลอยแก้ว
สุดยอดเลยควรจะลองทานดูนะครับนี่
โอ้ย ได้ไหมอ่ะ
ได้สิเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองทานดูแล้วผมมีหมายเลขโทรศัพท์ให้ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวจดกันนะฮะ
เหรอ ค่ะ อืม
เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขาได้ทำการปรับปรุงสายพันธุ์ให้หลากหลายกว่าเดิมแล้วก็ที่ครองใจคนชอบผลไม้นี่ก็คือพันธุ์นี้เลยพันธุ์ปุยฝ้าย
ค่ะ มันจะฟูเออ
ถูกต้อง น่ากินน่ารับประทาน
ค่ะ
หวาน เปรี้ยวหน่อยๆไม่เปรี้ยวจนเกินไป
อืม หวานอมเปรี้ยวเนื้อแน่นๆฟูๆ
ถูกต้องครับ ไอ้ส่วนที่มันเปรี้ยวๆหน่อยก็เอาไปคลุกกับพริกเกลือสิครับมันจะได้เข้ากันเข้ากัน
อ่า ทำกระท้อนทรงเครื่องก็ได้
แล้วเอามาทำเป็นอาหารคาวทานกับข้าวก็ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันค่ะ
สุดยอดเลยก็คือแกงคั่วกระท้อนเป็นเมนูโบ้ราณหาทานยากเอ้าเห็นแบบนี้แล้วสนใจกันใช่ไหม
โอ ย ค่ะ สนใจค่ะ
นั่งลูบปากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นโทรไปสิครับคุณผู้ชมครับหมายเลขโทรศัพท์ผมขึ้นให้นะศูนย์
ลูบท้องด้วย
แปด เก้า แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง สองนะครับโทรกันไปที่สวนกระท้อนหอสิริพันธ์นะครับตำบลบางกลางจังหวัดนนทบุร
เยี้โอ้โหอยากได้ข้าวสวยเลย
<laughs> นี่โอ้โหเห็นเขาทานแล้วเราก็อิจฉาเนาะอยากทานอยากทาน
นะ อืม กระท้อนของดีเมืองนนท์อีกหนึ่งอย่างผลไม้ไทยเนี่ยมันหลากหลายมีหลายอย่างแล้วแต่ฤดูฤดูไหนอะไรออกก็กินได้คืออยู่ประเทศไทยเนี่ยมันโชคดีนะ
อืม อ่า
มีผลไม้ดีๆให้กินตลอดทั้งปีเลยนะคะ
ครับ
มีคุณผู้ชมส่งไลน์มาดูไลน์กันนิดนึงวันนี้ส่งไลน์มาว่ากินอะไรกันดีเย็นนี้
เยอะแยะ
ส่งมาส่วนใหญ่จะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
<laughs> ทำไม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 
เพราะว่าเมื่อวานนี้ได้หมดตัวไปแล้ว
<laughs> เอาแต่บางเมนูนี่ก็ดีเหมือนกันน้ำพงน้ำพริกที่กินกับผักสด
ค่ะ อ่าบอกบางคนบอกว่าต้มปลาร้ากับผักใช่ไหม
ก็ส่งกันมาเยอะ อ่า
โอ้โหเมนูสุขภาพ
อ่าน้ำพริกกะปิก็มี
มีหลากหลายเมนูน้ำพริกกะปิอะไรนะไข่ทอดชะอมปลาทูโอ้ย
อืม อ่ะบางคนก็แอบแซวผมกันมาบอกว่าเห็นคุณชนะยิ้มแก้มปริ
หิว อืม
ก็สงสารน้องใบตองที่ไม่ได้ไปทานด้วยในช่วงของตลอนกินจริงๆนะผมชวนเขาไปแล้วให้เกาะล้อตามไปด้วยเขาไม่ไปอ่ะ
สงสารคนข้างๆ โอ้โหคนนะไม่ใช่แมง <laughs> ให้เกาะล้อไปแบนพอดี ฮะให้ไปท่าไหน
วันหลังเดี๋ยวพาไป
นั่งกระบะ
อืม
<laughs> คุณนะนั่ง
<laughs> เอาเหรอ
ดิฉันจะขับ
เอาละช่วงหน้ามีอะไรบ้าง
ช่วงหน้ารับรองว่าคุณผู้ชมค่ะจะต้องร้องว้าวแน่นอนเพราะว่าเรามีลีลาแบบจิ๋วแต่แจ๋วการตีกลองขั้นเทพของน้องคนหนึ่งกับวงที่มีชื่อว่าม้าก้านกล้วยฮี่เดี๋ยวกลับมาติดตามว่าสนุกสนานเด็ดขนาดไหนมาบุกถึงสตูดิโอเลย
ครับ